โลกส่วนตัวของเธอมันสูง โลกส่วนตัวของเธอนั้นกว้างใหญ่ ให้ฉันต้องทำอย่างไรก็คงไม่เข้าใจเธอ พื้นที่มีกว้างตั้งเป็นล้านฉันเป็นจุดเล็กแค่เพียงนิดเดียวในใจดวงนั้นของเธอ
อันนี้แทงไอ้แจ็คหยอดตาให้นะครับ เอา
ยังยังยัง ยังท่านจะ
ตีนเหยียบตีนเหยียบตีน มันท่านหยอดอยู่เหยียบตีนกันไว้เลย
มันจะหยอดทุกอย่าง
เอาดีดีดี
เอาดีนะ ยังไม่ได้เหยียบแล้ว
อ่า
โอ้ย ปวดเตียนนะมึง
พระเจ้า
23 คู่ 50พระแบบได้ทั้งร้านเลยนะคะ
โอ้ครับแบบได้ทั้งร้านถ้าพี่เอา
6 คู่ 101ครับ
6 คู่101ถ้าพี่เอาสีนี้กับสีนี้ได้ไหม
สองอันก็ได้
ไม่พี่จะใส่เอาแค่สีนี้กับสีนี้ใส่ได้ไหม เอาสีคนละสีสีนี้กับสีนี้มันจะกี่บาทมันจะกี่บาท
ได้กี่บาท
ใช่
กี่บาท กี่บาทคิดสิ เอาสองคู่กี่บาท สี่ เอ้าก็20บวก20เป็นเท่าไหร่
เอาไปแค่ก่อนไปแค่ก่อนเดี๋ยวก็มาขายใหม่ เอาใหม่สรุปยังไงเนี่ย
1
1 คู่ 20 2 คู่
2 คู่
40ถ้าพี่ค่าสีล่ะ ถ้าพี่เอาสีนี้กับสีนี้จะกี่บาท
เอาคนละข้าง
คนที่เขารักคุณจริงๆอ่ะ เขาจะไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนหรอกนะ ต่อให้มีเหตุผลที่ควรจะทิ้งเป็นล้านข้อก็ตาม เขาก็จะหาเหตุผลเพียงแค่ข้อเดียว เพื่อขออยู่ต่อ และจะไม่ทิ้งเราไปไหน
นั่งสวยๆนั่งสวย
นับนิ้วมือให้หน่อยได้ไหมครับ
1 2 3 4 5
ครบไหมครับ
ครบค่ะ
ถ้าครบแล้วเนี่ย ห้ามเลิกนะครับ
ให้แง่ตรงหูให้เอาจัง
ใส่ตรงหู เจ็บอะไรเนาะ
ถือคู่บ่ล่ะ
เฮ้ยโอ้ มันเป็นยังไงไอ้
ฟินว่ะ
ฟิน เจ้าเจ็บน่ะ
เอาเจ้าบีบเอาบีบเอา
ว่าลูกเอาขึ้นนุ่มดีเลย
เฮ้ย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 ให้รางวัลให้รางวัลดูให้รางวัลดู
เฮ้ยใครได้บอก โอ้ยสิแล้ว มานำผู้ชายกับอันนี้เนาะ
ของหลัง
มันฟินคือมันเจ็บเลยนี่เอาความจริง
ชอบข้างหลังไง
อ๋อชอบข้างหลัง
ยัง
หน้าตาเขายังมาทันแทงอยู่
ใช่ล่ะใช่ล่ะ คือบทสอน อุ้ย เดี๋ยว
มันถือว่าสเตฟัส ของหู้น่ะ
มาถือว่า
โอ้แต่อย่างเนอะหมดเวลาแล้ว
มันว่าแต่นั้นไปฟังพี่